ที่ฝึกแล้วพัฒนาได้ไวนะพลอยสังเกตนะเขาจะมีหนึ่งเป้าอะที่คล้ายๆกันก็คือว่าทุกครั้งทำยังไงก็ได้ให้มันดีขึ้นอีกนิดนึง ไม่ใช่แบบฉันต้องดีที่สุดในคลาสไม่ใช่ แต่สิ่งที่เขาทำก็คือ ฉันจะทำยังไงให้มันดีกว่าเดิมอีกนิดนึงเท่านั้น โอเคไหมวันนี้ถ้าเราใช้ภาษาไม่แบบสมบูรณ์แบบไม่ได้สวยงามนะคะ สื่อสารได้บ้างไม่ได้บ้างไม่เป็นไรทุกคนเริ่มจากจุดเดียวกัน คือจุดของตัวเอง การเรียนภาษามันไม่ได้ขึ้นอยู่กับคนอื่นนะคะใครทั้งนั้นน่ะ เพราะว่ามันคือทักษะที่ที่เราจะเอาที่เราจะมีใช่ไหมดังนั้นมันเกี่ยวกับเราและเราเท่านั้น มันเกี่ยวกับว่าเราจะเอาอะไรนะคะ เราเริ่มจากจุดไหนทุกๆ คนในที่นี้มีกระบวนการในการเรียนรู้นะคะ ตั้งแต่เป็นเราเป็นเด็กเบบีอะที่พูดไม่ได้นะคะ จนพูดได้พูดได้รู้เรื่อง พูดเล่าเรื่องได้ พูดเล่าเป็นเรื่องเป็นราวได้ใช้ชีวิตได้มาถึงทุกวันนี้ทุกคนเป็นนักเรียนรู้อยู่แล้ว ดังนั้นเรามีความสามารถในการเรียนรู้นะคะ บางคนใช้เวลามาก บางคนใช้เวลาน้อย ก็เป็นเวลาของคุณค่ะ คือเราไม่ได้แข่งกับใครเราแค่ทำให้มันดีขึ้นกว่าเราเมื่อวานเนาะ